อย่างผมบ้างอะ แล้วก็จะทำให้มีความรู้สึกไม่ดีแต่ผมเองนะผมจะบอกคุณให้นะว่าผมเนี่ย ไม่มีปัญหากับการรู้สึกไม่ดีผมจะแยกเป็นเรื่องๆผมจะพยายามแยกท่านที่ผมก็เป็นปุถุชนนะ
ค่ะ
ผมจะไม่มีอคติกับนายกคนนี้เพราะว่า คุณจำได้ไหมว่าตอนนายกมาวันแรกผมพูดเต็มที่เลยว่านายกคนนี้เนี่ยผมสนิทชิดเชื้อแล้วก็มั่นใจว่าคนนี้เป็นคนดี
ค่ะ
ปัจจุบันก็ยังมั่นใจว่าคนนี้เป็นคนดีแต่ผมแยกเป็นเรื่องๆ
อืม
เรื่องไหนที่ไม่เห็นด้วยก็ต้องพูด
ค่ะ
เพราะเรารักเขาเราเห็นว่าเขาเป็นคนดีเราอะไรที่เขาทำไม่ถูกต้องพูดตรงๆแต่ถ้าอะไรที่ทำถูกเราก็ต้องบอกว่าถูก แล้วก็ไม่ใช่เอาเรื่องนี้หาเรื่องมีอคติตอบนี้ทำอะไรกูว่าไม่ดีหมด ผมว่าไม่ใช่
ค่ะ
ผมไม่มีแบ่งพวกแล้วถ้าคุณสมคิด นะครับพิสูจน์ตัวได้จริงๆผมก็ยอมรับ
ครับเป็นมุมมองของอาจารย์ jermsak ปิ่นทองนะครับที่พอจะทำให้เห็นภาพรู้ทันเส้นทางเดินของคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เอาไว้เป็นหมายเหตุเป็นข้อสังเกตเพื่อเก็บไว้ติดตามการเมืองต่อไปนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะยังติดตามเรื่องนี้กันต่อนะครับแต่คราวนี้จะไปฟังมุมมองของผู้ที่เกี่ยวข้องอีกหลายคนมีทั้งผู้ที่เชี่ยวชาญในกิจการการประสานความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับเป็นอดีตเอกอัครราชทูตแล้วก็อีกท่านหนึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้เท่าทันการเมืองภายในประเทศมีบทบาทในทางการเมืองมาโดยตลอดนะครับเป็นแกนนำของพันธมิตรประชาธิปไตย ประชาชนเพื่อประชาธิปไตยแล้วก็อีกท่านหนึ่ง